ป้อมผีเสื้อสมุทร คราวที่แล้วมา เขาปิด ก็เลยไม่ได้เข้าไปดู มาวีคนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่ามีอะไรมั่ง เนี่ย ทางเข้าอะ สมัยแต่ก่อนเป็นทาง ข้ามฟาก เรือนะที่จะไปฝั่งปากน้ำแต่ตอนนี้เขาย้ายที่ เดี๋ยวพาไป ดูข้างในว่า มีอะไรน่าสนใจมั่งเนี่ยขึ้นบันไดเนี่ย พบกันอีกครั้งหนึ่งครับลุงรณพาเที่ยวครับ วันนี้มาแก้ตัวคราวที่แล้ว นี่ไงขึ้นตรงนี้ โอ้โห บันได ไป ต้องแบกจักรยานขึ้น ทางก็ชันเหลือเกิน เนี่ยดูดิ ทางปูนเนี่ย โอ้น่าเสียดายอ่ะ ห้องหึ่งอะไรเนี่ย เอาไปชั้นหนึ่งเนี่ย โอ้ยเรือกำลังมาพอดีเลยโน่น เรือข้ามฟากแต่ก่อนก็จะข้ามตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยโป๊ะเรือเนี่ย ตอนนี้เขาย้าย เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานเนี้ยแล้วก็ไปแนวเนี้ย เข้าไปข้างใน ไม่ได้มานานแล้วไปเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็ขึ้น เนี่ยทางขึ้นเนี่ย สามชั้นสี่ชั้นนะ
หอบเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราข้ามสะพานละ
ขี่รถจะไม่เหนื่อย ฮะ ขี่รถจะไม่เหนื่อยเลย
ไปไปไป กลางคืนเขาจะเปิดไฟสวยนะตรงเนี้ย เขาประดับไฟอยู่ เดี๋ยวกลับมาก็ถ่ายรูปกัน เนี่ย เรือจะมาฝั่งนี้ แล้วก็ไปจอดนู้น ไม่ไม่ไม่ ไป เราไปกัน ที่ข้าที่ก็จอดเรืออยู่ฝั่งโน้นนะก็ย้ายไปนะเส้นทางที่เราจะไปข้างล่าง ป้อม ไปเดี๋ยวไปกัน let's go เนี่ยป้อมผีเสื้อสมุทรเนี่ย ไม่รู้ดิ นะ เดี๋ยวที่เราลงมานะสะพาน สะพานข้ามมา เส้นทางที่จะไปข้างใน Let's go เดี๋ยวเราไปกัน พวกไปกันหมดละ โอ้ยแต่ทางเขาก็กว้างนะเนี่ย เนี่ยป่าปกติถ้าน้ำขึ้นแถวนี้จะท่วมหมดอะ แต่นี่น้ำมัน ลง ป้อมผีเสื้อสมุทรก็น่าจะเป็น มีประวัติอยู่ฮะ ประวัติตั้งแต่สงครามฝรั่งเศสอะไรตอนนั้นมั้งที่เหมือนกับป้อมไปจนเราเนี่ยแหละ โอ้ทางเขาปั่นก็กว้างอยู่นะไม่ต้องกลัวเพื่อนๆพามา มาเที่ยวได้เลยเนี่ย เขาเปิดทุกวันน่าจะเปิดแปดโมงนะประตู เนี่ยดูดิ ป่า ป่าจากเพียบ อากาศวินวินเลยฮะสบายสบาย ท่าข้ามเรือ ฝั่งโน้น เป็นเขตของทหารเรือฮะข้างในก็น่าจะมีปืนเสือหมอบเหมือนกันอะไรประมาณนั้นเขาเรียก ป้อมผีเสื้อสมุทร โอ้ยพวกหายไปไหนแล้วนะ มาเจ็ดแปดคัน อีกครึ่งหนึ่งกลับบ้านไปแล้ว มานี่สี่คัน เขาน่าจะมีธุระกันก็เลยกลับไปก่อน เนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยตอนนี้เราเดินทางมาถึงกันแล้วต้องจูงแล้วล่ะ มีท่าเทียบเรือด้วยของทหาร เดี๋ยวตามไปดูครับ โอ้เรือหางยาว ป้อมผีเสื้อสมุทร ป้อมพระจุลจอมเกล้าฐานทัพเรือ กรุงเทพ อ่ะไปดูข้างในกัน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมลงชื่อก่อน ตอนนี้เราเข้ามาแล้วเข้ามาต้องมีการลงชื่อ โอ้นี่ก็ทำ น้ำเสาะฝั่งอ่ะ โอ้โห ดูบันได แบกจักรยานก่อน ไป เป็นห้องใต้ดินนะที่มีปล่อง ดูดอากาศ ระบายอากาศ ไปไหนกันหมดพวกกัน เนี่ยข้างใน ข้างในก็กว้างกันนะอ๋อมีแค่นี้ แค่นี้ใช่ไหม อ๋อได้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 เดี๋ยวไปวนรถ อ่าได้ได้เดี๋ยวไปวนรถแป๊บนึงกลับรถก่อน
มีคลังทุ่นระเบิด
ปะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
ปลาเยอะ พืชปลาเยอะแยะเลย
ปลาอะไรเนี่ย
เยอะปลา
น้ำมันท่วมนะปกติอ่ะ
เยอะน้ำใสเลยปลา
อืม เคยมาอยู่แต่ไม่ไม่เคยเข้ามา อ๋อปลาเนี่ยเนี่ย
เออตัวใหญ่
เราจะมองเห็นว่าเนี่ยตัวใหญ่เหมือนกันเนี่ย คล้ายๆป้อมประจุนเนาะมันคล้ายๆกันนะ
เออนี่เป็นป้อมนี่มันมีปืนอยู่นี่ด้วยเห็นไหม
มีปืนมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่เคยเข้ามา
ก็เข้ามาแค่นั้นนะก็จัดงานคราวที่คราวก่อนโน้นที่มากันนะเนี่ย
ปืน
มีห้องเหมือนกัน
สามกระบอกอ่ะ
ห้องโถง อ๋อ เนี่ยสนาม จอดไว้นี่แหละเฮีย
สาม
อ๋อ
เดินเดินลำบากกันเลย
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูฮะ ก็จะมีปืนเหมือนที่ ป้อมประจุนอ่ะคล้ายๆกัน ปืนเสือหมอบเหมือนกันนะครับ อ๋อนี่ปืนปืนค่อนข้างสมบูรณ์นะเนี่ย เหมือนกันเหมือนกันที่เคยพาไป ดูที่ป้อมประจุน ปืนใหญ่เหมือนกัน ได้อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนะเนี่ย เดี๋ยวพาไปชมทางนี้มีอะไรเอ่ย โอ้ โอ้ยมีเรือด้วยเรือด้วย เนี่ยเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมฮะ เรือเรือเรือ อ๋อข้างในนี่เขาก็มีที่ ขึ้นเรือ น่าจะเป็นท่าเรือตรงเนี้ย โอ้บริเวณกว้างเหมือนกันนะเนี่ย ข้างในเนี่ยไม่เคยเข้ามาเลย จอดเรือเดินสมุทรนะ โอ้ยวิวสวยวิวสวยนะเนี่ย เออไม่เคยเข้ามาเลย หอใน หอในกา หอคอยหอคอย คอย เรือข้ามฟากก็จะไปจอดทางโน้น ปากอ่าวอะปากอ่าวเรือเดินจะเข้าไปตรงนี้ เข้าไปทางโน้น อ่ะเดี๋ยว พาไปดู แค่นี้ พักพวกไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวจะได้เวลากลับแล้ว